อันนี้คือโคตรอร่อย
เฮ้ยอร่อย
สัมผัสแรกถ้าใครได้ลองชิมอาจจะรู้สึกแบบแปลก มันจะมีหวานเค็มผสมกันแบบในสัดส่วนที่แบบใกล้เคียงกันมากแบบงงเราเอ๊ะเป็นไอติมเค็มอะแต่มันไม่เค็มทีเดียวมันหวานด้วยอะ
มีความหวานแล้วก็เราจะได้กลิ่นน้ำปลานะก็เขาไปเคี่ยวไปกวนกับคาราเมลใช่ไหม
อืม
แปลกใหม่ตกใจครับผมแต่ก็อร่อยเพราะว่าความหวานนำแล้วค่อยเค็มตามแล้วก็ที่เหลือเป็นเรื่องกลิ่นละ
อืม
ครับผม
ได้รสของคาราเมลนำขึ้นมาก่อน แล้วก็ตามมาด้วยน้ำปลาแต่ว่ามันมีความหวานมันเค็มอยู่ในคำเดียวครับ
ตอนรู้ว่าเป็นรสน้ำปลานี่รู้สึกแบบมันจะเค็มปะ
ก็คิดว่ามันจะเค็มแต่ว่าเค็มประมาณนี้เค็มกำลังดีเลยพี่ชอบพวกของหวานที่มันมีกึ่งคาวนิดนึงอยู่แล้วอร่อยดีครับ
อร่อยเหมือนกันนะ แต่เค็มสำหรับพี่เค็มไปหน่อยสำหรับพี่นะแต่อร่อย แต่เค็ม
โอเคโอเค <laughs> รู้แล้วรู้แล้ว
สัมผัสดีสัมผัสดีรสชาติดีคนที่ชอบกินเค็มน่าชอบ